สำหรับในคลิปวันนี้ฮะทุกคนก็น่าจะไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ทุกคน โอ้โห ไม่ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงดี ตัวละคร แล้วเรียกว่า ตัวละครบ้าอะไรวะเนี่ย โอเค ผม ผมว่านะ chapter สี่นี้ต้องมีอะไรแบบสุดีๆแน่นอนเลยป่ะ ผมไปดูให้กันเลย ก่อนนะ มีเสียงแป๊บ โหเสียงได้ยินชัดแจ๋วเลย คิสซี่ คิสซี่โดนกินใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นโรง ใต้โรงงานนะทุกคน อืม อัน เออมีถ้ำหนึ่งซีมีนี่ด้วยที่สแกนมือใช่ปะ ไม่รู้เหมือนจะมีไฟฉายด้วย อืม มีขยะ พวก Smiley Critter ที่มีเป็นขยะเต็มหมดเลย อืม มีตัวอะไรด้วยผ่านเดินผ่าน ผมว่าควรตรงนี้ควรระวังให้ดีทุกคน ผมว่านะ อันนี้เพิ่มความเสพโฮเลอร์มันเยอะหน่อย อันนี้จะเป็นคุกแหละ โดน อือหือ บันทึกบันทึกภาพได้เห็นไหมเนี่ยว่าว่ามันมีตัวอะไรฆ่าเนี่ย เออ เออ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ อันนี้น่าจะเป็นรูปไอ้ รูปรูปร่างรูปร่างสีเขาเรียกว่าอะไรสี่เหลี่ยมสสามสีตรงในเนี่ย มีลูกตาด้วยไม่ใช่เจอสี เอ๊ะ อะไร อะไรอะ โอ้หวัดดี ยี น่าน่ากลัวดูแล้วดูเวลาซะก่อน อันนี้ผม wishlist ไปแล้วทุกคน ดูเวลาซะก่อน ห้าทุ่มห้าสิบสี่ จะบ้าตาย